ตอนที่ 3615 ราชาโอสถมาเยือน ครั้นได้ยินดังนั้นทุกคนก็ชะงักไป ไร้ปฏิกิริยาตอบสนองไปชั่วขณะหนึ่งจนกระทั่งผ่านไปพักหนึ่งแล้ว ทุกคนถึงได้สติกลับมา บนใบหน้าปรากฏความแปลกใจระคนยินดีตั้งครรภ์แล้วหรือจริงหรือ นี่เป็นเรื่องดีนี่ เฟิงซานหยวนและเฟิงเซียวสองคนฟังแล้วก็มองสีหน้าคร่ำเคร่งของฟั่นหลินอีกครั้ง สีหน้าปิติมีแต่เดิมกลับกลายเป็นคร่ำเคร่งเฟิงเซียวเอ่ยถามเสียงขรึมว่าฟั่นหลินนางตั้งครรภ์ตอนนี้ไม่ถูกเวลาเลยใช่หรือไม่ ฟั่นหลินพยักหน้าตอนนี้ร่างกายของนายหญิงอ่อนแอมาก อีกทั้งพลังของนางก็ลดฮวบจากระดับราชันเทพ สู่ระดับผู้อาวุโสเซียนพลังวิญญาณเสียหายอย่างหนัก กอบกับบาดแผลในร่างกายนางยังไม่อาจฟื้นกลับมาได้ในตอนนี้ ยิ่งตั้งครรภ์จึงมีสมุนไพรหลายชนิดที่ข้าไม่กล้าใช้กับนาง เขาก้มลงอย่างรู้สึกผิด เป็นเพราะวิชาแพทย์ของข้าไม่ลึกซึ้งพอ หากนายหญิงฟื้นขึ้นมาต้องรู้แน่ว่าใช้สมุนไพรอะไรถึงดีที่สุด พูดถึงวิธีใช้สมุนไพรหรือขณะทุกคนสนทนากัน เสียงหนึ่งพลันดังมาทุกคนรีบหันไปมองทันที เห็นชายชราสวมชุดสีเทาคนหนึ่งเดินลูบเขาเข้ามา ข้างกายเขายังมีประมุขเสวียนอูและห้าวเอ๋อตามมาด้วย ข้าพาห้าวเอ๋อมาเยี่ยมพวกเฟิงจิวพบกับราชาโอสถเข้าพอดี จึงมาที่นี่ด้วยกันประมุขเสวียนอูกล่าวพลางยิ้มให้กับทุกคน สิ้นวาจาของเขาพวกเหลิงหวาและฟั่นหลินมองราชาโอสถด้วยความดีใจคารวะราชาโอสถท่านมาได้จังหวะพอดีนายหญิงของข้าฟั่นหลินอธิบายสถานการณ์ให้เขาฟังตอนนี้นายหญิงยังไม่ฟื้นข้าไม่กล้าใช้สมุนไพรกับนางสุ่มสี่สุ่มห้าไม่มั่นใจก็อย่าใช้สมุนไพรมั่วซั่วเลย เจ้าทำถูกต้องแล้วราชาโอสถพยักหน้า ราชาโอสถท่านนี้คือท่านปู่ของนายหญิง ส่วนท่านนี้คือบิดาของนายหญิงเลิงหวาก้าวเข้ามาแนะนำพวกเขาอย่างง่ายๆ จากนั้นกล่าวกับเฟิ่งซานหยวนและเฟิ่งเสี่ยวว่า ราชาโอสถเป็นอาจารย์ของนายหญิง ตอนนั้นนายหญิงกับเจ้าตำหนักฝึกบำเพ็ญอยู่กับราชาโอสถ มีราชาโอสถคอยชี้แนะครั้นฟังเช่นนั้น เฟิ่งซานหยวนและเฟิ่งเสี่ยวสองคนประสานมือคารวะ คารวะราชาโอสถพวกข้าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ตอนนี้ราชาโอสถมาแล้วพวกข้านับว่าวางใจลงได้เสียที ข้าขอดูอาการพวกเขาก่อนแล้วค่อยว่ากัน ราชาโอสถกล่าวจากนั้น ส่งสัญญาณให้เหลิงวาและฟ้านหลิน ทั้งสองคนจึงนำทางอยู่ข้างหน้า เชิญเขาเข้าไปในเรือนเพื่อจับชีพจรให้เฟิ่งจิวก่อน เพื่อไม่ให้ผลการตรวจผิดพลาดผู้ที่เข้าไปในเรือนจึงมีเพียงเหลิงวาเพื่อฟ้านหลิน ไปจนถึงเฟิ่งซานหยวนและเฟิ่งเซียว ส่วนเหลิงซวงที่เฝ้าอยู่ในห้อง พอเห็นพวกเขาเข้ามาก็คารวะครั้งหนึ่งก่อนกลับมายืนข้างๆ อย่างเงียบเชียบ เหลิงหวายกเก้าอี้มาให้ราชาโอสถนั่งลง จากนั้นถอยไปคอยอยู่ด้านข้างเช่นกัน ราชาโอสถยื่นมือไปจับข้อมือของเฟิ่งจิวส่วนอีกมือลูบเขาพลางหรี่ตาลงเล็กน้อยไม่นานนักเขาก็ชักมือกลับ มองฟั่นหลินคราหนึ่งเจ้าพบว่านางตั้งครรภ์ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฟั่นหลินโครงการเด็กน้อยฟั่นหลินยังมีอะไรอีกมากมายต้องเรียนรู้ เขารู้วิชาชีพจรครรภ์ของนายหญิงอ่อนแรงเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรเสียช่วงเวลาก็กระชั้นนัก หากไม่ใช่พวกเขาจับชีพจรนายหญิงทุกวันวันละหลายครั้งเพื่อความแน่ใจ เขาก็คงไม่มีทางพบว่านายหญิงตั้งครรภ์แล้ว ราชาโอสถพยักหน้ามองเฟิ่งจิวที่มีสีหน้าซีดขาว ร่างกายนางอ่อนแอนักหากไม่บำรุงรักษาอย่างดี ครรภ์นี้คงยากจะรักษาไว้ได้ โชคดีที่เจ้าไม่ได้ใช้สมุนไพรอะไรเรื่อยเปื่อย และโชคดีที่ข้าผู้ชรามาที่นี่แล้ว ราชาโอสถโปรดรักษาบุตรของเซียวจิวและโม่เจ๋อด้วย เฟิงเซียวรีบกล่าวเขามองราชาโอสถ นี่คือบุตรของเซียวจิวกับโม่เจ๋อวันนี้โม่เจ๋อเป็นเช่นนี้แล้ว ต้องรักษาบุตรของเขาไว้ถึงจะใช้ได้ ตอนที่ 3616 ไม่มีหนทางเลยหรือ ราชาโอสถลูบเข่าพร้อมกับลุกขึ้นยืนวางใจเถอะข้าจะรักษาบุตรของนางอย่างสุดความสามารถ พวกท่านต้องคอยดูแลนางอยู่ที่นี่จะให้เกิดเรื่องผิดพลาดอะไรไม่ได้ ข้าจะไปดูหน่อยว่าเซียนหยวนโม่เจ๋อเป็นอย่างไรบ้าง แล้วจะออกใบสั่งยาให้พวกเขาพร้อมกัน ขอบคุณราชาโอสถมาก เฟิงซานหยวนและเฟิงเซียวรีบกล่าวขอบคุณจากนั้นไปหาเซียนหยวนโม่เจ๋อพร้อมกับเขา ในห้องทางนี้เหลือเหลิงซวงคอยดูแล เห็นพวกเขาออกมาแล้วประมุขเสวียนอูคอยกล่าวกับพวกตู้ฝันเฮาเอ๋ออยากไปเยี่ยมมารดาของเขาพวกเจ้าว่า ตั้งแต่เมื่อครู่นี้เฮาเอ๋อที่ยืนอยู่ข้างๆประมุขเสวียนอูเม้มปากเล็กไม่พูดไม่จาอยู่ตลอด จ้องมองที่เรือนด้วยดวงตาแดงก่ำเล็กๆ ตอนนี้ ได้ยินประมุขเสวียนอูพูดเช่นนี้เขาจึงเงยหน้ามองตู้ฝานอย่างอดไม่ได้ ตู้ฝานเห็นดังนั้นก็พูดกับห้าวเอ๋อว่าเช่นนั้นเจ้าเข้าไปเองเถอะเหลิงซวงอยู่ข้างในเจ้าเข้าไปเยี่ยมหน่อยก็ได้อย่ารบกวนนายหญิงก็พอ ห้าวเอ๋อรีบตอบรับเสียงหนึ่งก่อนเดินเข้าไปในเรือน ประตูถูกเปิดออกอย่างระมัดระวังเหลิงซวงมองไปทางประตู เห็นห้าวเอ๋อที่ตาแดงเล็กๆเดินเข้ามา ท่านนาซวง ท่านแม่ข้าเป็นอย่างไรบ้างห้าวเอ๋อถามเสียงเบาพลางก้าวไปถึงข้างเตียงอย่างช้าๆครั้นเห็นมารดานอนนิ่งอยู่บนเตียงที่สุดเขาก็กั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ท่านแม่ ท่านแม่ห้าวเอ๋อกลับมาแล้ว ท่านแม่ห้าวเอ๋อจะไม่ไปไหนอีกแล้วห้าวเอ๋อจะคอยอยู่ข้างกายท่านแม่ เด็กชายจับมือของเฟิ่งจิวน้ำตาร่วงผอย เขากั้นเสียงร้องไห้ไว้ไม่กล้าร้องไห้เสียงดังรบกวนนาง เห็นมารดาที่มักจะยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนนิ่ง หน้าตาซีดเผือดอยู่บนเตียงในเวลานี้ห้าวเอ๋อปวดใจเป็นอย่างยิ่ง หลายวันมานี้เขาถึงได้รู้ว่า ท่านพ่อกับท่านแม่ส่งเขากลับไปอยู่กับบิดาก็เพราะเป็นห่วงว่า เขาจะไปพัวพันด้วยกังวลว่าจะดูแลเขาไม่ได้ แต่เขาไม่รู้ว่าเหตุใดไม่พบกันหลายวัน พวกเขาถึงบอกว่าท่านพ่อกับท่านแม่ของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้เห็นมารดาหน้าตาซีดเซียวนอนอยู่บนเตียง ในใจเขาเจ็บปวดและว้าวุ่น หากท่านแม่ไม่ฟื้นขึ้นมาจะทำอย่างไร หากท่านแม่นอนหลับไปตลอดจะทำอย่างไร อย่าร้องไห้เลย ราชาโอสถต้องรักษานายหญิงได้แน่ เหลิงซวงที่อยู่ข้างๆเอ่ยปลอบเสียงเบา นางนั่งลงแล้วหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาช่วยเช็ดน้ำตาให้เอ้าเอ๋อกล่าวว่า เจ้าลืมที่ท่านแม่เจ้าพูดไปแล้วหรือว่าบุรุษหลั่งน้ำตาง่ายๆไม่ได้ แต่ท่านแม่เหลิงซวงมองนายหญิงที่อยู่บนเตียงพูดด้วยความมั่นใจว่า นายหญิงแค่เหนื่อยเท่านั้น เมื่อนางนอนหลับจนพอแล้วก็จะตื่นขึ้นมาเอง ได้ยินดังนั้นแล้วห้าวเอ๋อเช็ดน้ำตาข้าไม่อยากรบกวนท่านแม่ข้าจะเป็นเด็กดีจะอยู่ข้างๆท่านแม่เงียบๆข้าจะไม่กลับไปแล้วข้าอยากดูแลท่านแม่ เห็นห้าวเอ๋อพูดเช่นนี้เหลิงซวงจึงยิ้มและปลอบใจอีกห้าวเอ๋อเป็นเด็กดีจริงๆ อีกด้าน ราชาโอสถช่วยจับชีพจรให้เซียนหยวนโม่เจอแล้ว สีหน้าเคร่งขรึมขึ้นมาโดยพลันเขาส่ายหน้าและถอนใจ อาการของเขาหนักยิ่งกว่าเฟิ่งจิวข้าช่วยรักษาเฟิ่งจิวได้แต่เซียนหยวนโม่เจอข้ากลับจนปัญญา ดังนั้นเฟิงซานหยวนกับเฟิงเซียวพลันหนักอึ้งในหัวใจ พวกเขาต่างรู้ดีว่าทั้งสองคนรักกันมาก ทั้งยังให้ความสำคัญซึ่งกันและกันเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าใครมีอันเป็นไปอีกคนหนึ่งคง ราชาโอสถหรือว่าไม่มีวิธีแม้สักนิดเดียวจริงๆ เฟิงซานหยวนถามอย่างมีความหวังแม้จะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม